ปลูกต้นงาช้างนะคะ งาช้างกำลัง แตกกอแตกหน่อออกเยอะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเปลืองกระถางเปลืองนั่นสักหน่อย ย้ายกระถางนู่นใส่กระถางนี่อยู่เรื่อย อันนี้ก็แยกอีก รากไหนที่มันไม่สวยเราก็ตัดออกอีกค่ะ เพื่อจะให้รากมันแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้จะใส่ลงสองต้นเลย แย่งอาหารกันจะได้โตไว ใส่ดินที่เราผสมไปแล้วนะคะ กดดินลงไปให้แน่นค่ะ แล้วใส่ดินขึ้นมาครึ่งกระถางแล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเหลือง ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยสามเดือน อันนี้จะละลายน้ำยากค่ะ สามเดือนแล้วถึงใส่อีกครั้งหนึ่ง จนลืม เสร็จแล้วก็ใส่ ดินลงไป เอาต้นลงปลูก รดน้ำไม่ต้อง ไม่ต้องรดทุกวันก็ได้ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ อันนี้ปลูกไว้ในห้องนอนเยอะเลย รู้สึกว่าหลับสบายดีมาก แต่ก่อนนอนไม่หลับค่ะ ก็หาวิธีว่าทำยังไงตัวเองที่จะนอนหลับ โดยไม่ต้องกินยา เพราะว่ายาเรากินเยอะแล้ว ก็เลยเอาธรรมชาติช่วย ไปเห็นว่าต้นไม้ไหนบ้างที่มันฟอกอากาศ แล้วก็เก็บไปปลูกไว้ในห้องนอน แต่ที่เรามันแคบก็ได้แค่สองสาม ประเภท อย่างงาช้างแคระ อ่า กวักมรกต แล้วก็ครีบปลาวาฬด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ น้ำที่รดนี่เราจะใช้น้ำ ยาชูกำลัง จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ผสมกับน้ำ ใส่บัวลดลงไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็รดน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ปักชำได้นะคะ ปักชำได้เลย เสียบลงไปเลย ก็จะได้ต้นใหม่ นี่ก็ขยายพันธุ์ง่ายแต่ช้านิดหน่อย